นยิงแปลกๆแป๊บนึง
มาคุกกี้มา
จุดเลยนะ
โอเค
วิ่งไปอยู่ตอนนี้
คุกกี้มาคุกกี้มา
วิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่
ไปเช็คแล้วเนี่ย
มีอยู่เดี๋ยวจุดให้เอาไหม
จุดแล้วจุดแล้ว
เอ้ยสับ ไม่ต้องเอาของลงไปให้คุกกี้โอเคโอเค มาไปทอดขึ้นมาแล้ว ให้คุกกี้
ซอมบี้อย่างเยอะอะบอกเลย
ให้คุกกี้อยู่ในรถไว้เราไม่ทอดขึ้นมาข้างบน โอเค คุกกี้มาเฝ้ารถหน่อยแล้ว
วิ่งไปอยู่ ซอมบี้อย่างเยอะอะ รถอยู่ตรงไหนอะ
วิ่งเข้ามาตรงข้างบ้านนี่
ฮะรถอยู่ตรงไหนอะ
จอดอยู่ข้างบ้านเลยเข้ามาตรงบ้านเลยเดี๋ยวจะเห็นเอง
บ้านไหนอะ
เลยไปไหนเนี่ย
เอา
มาแล้วเลยเรากลับหลังมา
นึกว่าอยู่ค่ายทหาร
ลองดูแมปดิแหละ ขึ้นรถไว้โอเคจุดแล้วนะ
จุดเลย ถอยไปนะรถอะระวังระเบิดนะ
เอารถออกไปเอารถไปทุกที่เอารถออกไป เตรียมเลยนะไอ้พวกค่ายทหารจะมานะถ้าเสียงระเบิดแรกอะคุกกี้เตรียมตัวหนีเลยนะ
โอ้โห เกือบครึ่ง
ครึ่ง
60
น้ำมันเหลือเท่าไหร่ละ
เหลือ15
อาจจะต้องปั๊มเพิ่ม ไม่คุกกี้แอบขับไปซ่อนในป่าเลยก็ได้แบบไปเล่นในป่าอะไรลึกๆอ่ะ
จุดเลยจุดเลย
โอเค
พี่ใส่ หนังสัตว์ไปยังไขมันสัตว์ยัง
ยังไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ใส่ที่เตานี่เลย
โอเค แล้วอีกประมาณ 25%
น่าจะพออยู่ลองดู6ถังเอง
โอเคอยู่นี่อีก4ถังคิดว่าพออยู่
ต้มๆเลย
ต้องจุดโอเค
อ๋อเดี๋ยว
ทางเดียวกันไหมครับ ทางเดียวก็พอ
<laughs> โอ้ โอ้
โอเคพอได้อยู่
นี่เออก็เยอะอยู่นะ โอ้กระเป๋าลาต้าด้วย มีเม็ดข้าวโพดด้วย
เยี่ยม
มีหน้าลิงด้วยอ่ะโอ้ โห
โอ้เยอะเยอะเยอะ
เยอะ
รวยรวยรวย
ใช้ได้ โอ้ โหกล่องเดียวมันเก็บได้เยอะขนาดนี้เหรอเนี่ย
โอ้โห ทำไมมันเก็บได้เยอะจังวะ
กระสุน29ลูกโอ้โหลูกซอง โอเค อิ่มอิ่มอิ่ม
รวยรวย เก็บดีทีนี้ เอาอะไรก่อนดีวะเนี่ยเอาศูนย์ก่อนแล้วกันนะ
กระสุนก่อนเลย ไอคนระเบิดมันก็ไม่ระเบิดให้หมดนะ
มันกลับไปเอาหรือเปล่า
อืม
บางทีมันอาจจะคิดว่าตรงอื่นไม่มีอะไรไง
อืมมันเป็น
แบบมันเอามาเยอะแล้วอะ
ไม่ก็มีอีกช้อยหนึ่งก็คือมันตั้งใจมาระเบิดแหละแต่บังเอิญระเบิดไม่หมดไงแล้วมันต้องเลือกว่าจะเอาห้องไหนมันก็เลือก
เออ
shelter ใหญ่
เรือห้องใหญ่เลยตั้งโต๊ะค้าไปข้างหน้าด้วยนะ
อ่า
ไม่แน่มันก็ได้พอแล้วอะพอคิดว่านะ
อืม
ไม่มีพอแล้วมั้งคนเราถ้าระเบิดบ้านใช่ไหม ถ้ามีของเยอะจริงๆใส่เต็มหมดแหละ
โอ้แต่ห้องเนี้ยแม่งผมว่าเยอะกว่าอีห้องนู้นอีกอะ โอ้ยอิ่มอิ่มอ่ะ
โอ้โหที่ซ่อมรถอย่างเยอะเลยอะ
เอาเรื่อง
เก็บไม่หมดมันเป็นทอด
มาเดี๋ยวไปใส่ที่รถเลย
เยอะจังวะ กระเป๋า2,000เดี๋ยวเพิ่งเก็บนะคุกกี้สลับตัวกันคุกกี้ขึ้นไปข้างบน ไปเก็บข้างบนเลย ไปเอากระเป๋าข้างบน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะถอยทำไม
เนี่ยถอยให้โดดตรงนี้เข้าไป
User joined your channel.
เดี๋ยวนะ
โอ้ยไปกดเอาไอเทนอนเติมรถละมันไรละ
หัวร้อน
เออเป็นไงฟ้าโถเอ้ย
<laughs> ไปเลยไปตามหาผมเลย
<laughs> โถแล้วก็ว่าอยู่กดคุยอยู่ในเกมแล้วเงียบกริบเลย
เสร็จยังเมนตอส
ผมตะโกนแล้วผมตะโกนใน
ได้
GS แล้วบอกผมเจอลุงแซมแล้วผมก็โดนผีกรีดตบตาย
เหรอ ไม่ตอนแรกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหาลุงแซมอยู่ ก็เลยบอกรู้แต่ว่ามีผีกรีดก็เลยบอกว่าอย่าเข้าไปเข้าไปบอกไอ้คนไทยนะก็เลยไปวิ่งไปบักบ้านมันสองคน
ไม่เก็บไม่เก็บ
ปามเข้ามาเก็บของอยู่ไหนอย่างเยอะ
โอ้
เข้าไปผมก่อนครับ
อิน
เข้ามาเข้ามา โอ้ถ้าไม่ในเกมเอ้ยถ้าไม่ในเกมปาล์มคุยได้วันนั้นน่าจะได้ไปแล้วว่ะ
อืม
คือตอนนั้นไม่รู้ว่ามันเป็นลุงแซมไง
แหม
งั้น
ทีเอสดันเจ๊งก่อน
เออ TS แล้วมัน TS มันดับก่อนปาล์มบอกนะ
เฮ้ย เขาก็ตะโกนบอก
แม่
เออ
อ๋อพอมันนึกได้เอ้ยฟาร์มบอกว่ามันไมค์มันพูดไม่ได้ใช่ไหม
ก็บอก
เรียบร้อยเลย
แล้วมันไม่ได้ยินได้ไงประเด็นอ่ะมัน
โอเคมา
พอ
นอกจากไมค์
TS มันดับไปแล้วไม่มันไอ TS มันดับไปทั้งเซิร์ฟเลยเซิร์ฟเวอร์ไอ
นั่นแหละไอตอน GS มันดับแบบผมตะโกนแล้วผมบอกว่าผมเจอลุงแซมผมเจอลุง
เนาะ
คือมันไม่ใช่
แซม
โชคของฟาร์ม
เออ
บอกตรง
คนมันไม่ได้มันก็ไม่ได้อยู่ดี
นั่นแหละ
อืม
ดวงไม่ดีจริงเลย
6ตัวที่ผมตามล่ามาตั้งแต่ที่เลิกจริงจังอ่ะเนี่ยพอแบบปล่อยซึมปุ๊บคนอื่นได้หัวร้อนแต่ตอนนี้
เดี๋ยวพาหาเดี๋ยวพาหาโถ
มันต้องอยู่กันเยอะๆแล้วก็กดไมค์พูดกันนะพี่แล้วซอมบี้มันจะเกิดแบบเมื่อวานอ่ะ
กดน้ำอย่างเยอะกดน้ำ
ฮะ เข้ากาเด็กมือนี่
เต็มแล้ว
ไปยังโมง เที่ยงครึ่งแล้วนะโอเค ก็กดตอนเมื่อวานเจอก็กดไมค์พูดอยู่ไงว่าเจอลุงแซมเจอลุงแซมที่ไหนได้ลืมไปว่าปาล์มโดนบล็อกไมค์
แหม
เออนัก
พี่รถเต็มแล้วเหรอของเต็มแล้ว
ยัง เฮ้ยจริงเหรอ
ยัดเข้าไม่ได้เลย เอามาดู ยังใส่กระต๊อบพี่ไว้ก่อนอ่ะ
โอเคโอเค เต็มแล้วมั้งไม่เท่าเต็มแล้ว ไปคนก่อนนะนะ คุกกี้เก็บรอนะเดี๋ยวมา
เต็มแล้วอ่ะ
เราไม่ทอดมา
เดี๋ยวเราเก็บอีกชุดก่อน มานะแป๊บนึง
ซอมบี้เต็มเรือ นี่ปาล์มจุดที่ได้
เฮ้ยซอมบี้เยอะๆบอก
โถเมื่อคืนนี้รู้ไหมแอบเข้ามา ลากซอมบี้รอเลยนะเมื่อคืนเนี่ย เออจุดที่ได้ปาล์มเป็นจุด C มันก็ได้จุดเดียวกันกับเราอะในตรงนั้นอะ อยู่ตรงไอซิมอะข้างซิมแคมป์นั่นเลย C มันก็ได้จากข้างแคมป์ข้างซิมมาแหละ
แป๊บนะ
ผมก็ไป